ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ช่องแม่นัสเราะกราวทุกท่านนะคะ ดูค่ะเช้าวันนี้ฝนตก
การทำบุญตักบาตรบนหลังช้างประจำปี 2565นะครับวันนี้ก็ถือว่า
ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ ทุกคนมีใจรัก ในพุทธศาสนานะคะพระพุทธศาสนา ฝนตกก็คือไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย
เป็นการสมบูรณ์ของทางธรรมชาติ นั่นก็หมายความว่า
นะคะ แม่กลางร่มอยู่นะเนี่ย
ในช่วงเทศกาล วันเข้าพรรษา
จะต้องไปซื้อของแห้งอะค่ะ
ก็คงจะต้อง
เพราะว่าตกแต่เมื่อคืนแล้ว
ฝนตก นะครับ ถ้าฝนไม่ ก็นำเรียนกำหนดการให้
โอ้ใจ ทุกคนสุดยอดมากเลย
ในช่วงเวลานี้เราก็จะมีการ ทยอยเดินทางมาพร้อมกันช้างเจ็ดเชือกนะครับ
เอเมียนยังอยู่ค่ะ
ก็ จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่หนึ่ง
นอนนี่
บริเวณนี้นะครับ
ต้องกางร่มนะคะคือไม่กางเปียก
ส่วนจุดที่สองก็ด้านหน้า
พระก็ต้องกางด้วยเช่นกันค่ะ
ตลาดมหกรรมทางด้านตะวันตกนะครับของอนุสาวรีย์นะครับ เราได้เรียนเชิญท่านประธานศาลเยาวชนศาลจังหวัดสุรินทร์อัยการจังหวัด
โอ้นี่ถ้าไม่แบบ หยุดแบบซาซานะคะมันก็คือลำบากมากเลยอะ่ะ
จุดที่สามด้านหน้า อันนี้ก็แจ้งจุด4จุดให้กับทุกท่านได้รับทราบ
ต้องใส่แมสนะคะ ใส่แมสเหมือนเดิม
สำหรับช้างที่เข้าร่วมในพิธีตักบาตรในวันนี้มีทั้งสิ้น 36 เชือกนะครับ
ช้าง 36 เชือกนะคะ
36 เชือกก็จะแบ่งออกเป็น 4 จุดจุดละ 9 เชือกนะครับจะมีพระคุณเจ้านั่งบนหลังช้าง ทั้งสิ้น
ตกแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ว่าเป็นของเราโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้จัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีนะคะ
เราเห็นก็คือร่มนั่นเองนะฮะไม่ร้อนแต่กางร่ม
อากาศไม่ร้อนนะคะแต่ฝนตก ดู
แปลกไหม
มือหนึ่งก็
แปลก
ถ่ายคลิปมือหนึ่งก็กางร่ม
ร่มนี่ใช้ รับกันแดดแล้วก็กันฝนได้ด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ได้ของเซเว่นง่ายๆนะคะเพราะว่า
วันนี้นะคะสำหรับกิจกรรม
อุปสรรคมันคือฝนนิดนึง
ในการ ขึ้นไป
มาเพราะใจรักจริงๆนะคะ
ในการจะตักบาตรบนหลังช้างนั้น
หมายความว่า
นี่บัวแดงแสลงใจของอาแม่
ช้าง
นะคะ 10 บาท 10บาทดอกบัวสวยๆอ่ะนะแม่ได้แล้ว
นะช้างทั้งสิ้น 36 เชือกก็จะแบ่งออกเป็น 4 จุดนะครับจุดละ 9เชือกนะครับ
เอาพับสวยค่ะ ใช่ไหมเขาแต่งตัวกันสวยแม่มาสวยไม่ได้
ช้างที่เดินมาจากทางด้านทิศใต้นะครับทิศใต้
เดินถ่ายคลิปด้วยไง
แล้วก็จะ ไปกลับนะดูแล
ของอาแม่ ก็จะ
เราก็เชิญคุณพิทักษ์นะ
มีร่มหลากสี
พิกร
โอ้หนอ สระเสรยึง พ่อปู่ สารประกรรมเรา ปู่เอ้ยทำไมร่มรื่นแท้ฝนตก วันนี้
สำหรับการประกอบพิธีตักบาตรบนหลังช้างในวันนี้นะครับ
ใครว่าร้อนตีตายเลย
ได้รับความเมตตาอันสูงยิ่ง
ครับ
ต้องมาอยู่ฝั่งนี้คนน้อยหน่อยค่ะฝั่งนู้นคนเยอะ นะคะ วันพระ วันเข้าพรรษาแล้วฝนก็ตก นี่ดีกว่า นะคะบรรยากาศ มาทางฝนโปรยปลายแม่ค้ามาขายดอกไม้ด้วย
ให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย อายุวรรณะสุขะพละพุทธิภาราธิการทุกท่าน
สาธุ
สาธ
ุ
ปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติ อิชิตังปฏิโตตามปมัง เทวดาดัง บุญกันดุดา ปัสสะสัมปัสังฆานุบาเวนัสสะโตติ บาวันตุเต
สา
สาธุ
ธ
ุ
กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
เนี่ยดูค่ะ พี่น้องของหิ้วก็หนัก
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
โตภวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ทำไมเสียงสั่นนิดนิด
เชือกแล้วก็พระสงฆ์ที่นั่งอยู่บนหลังช้างนั้นนะคะมีทั้งสิ้น
อ๋อถ่ายตัดไปตัดวิดีโอดีกว่าไม่ไหวพอดีของต้องใส่บาตรเดี๋ยวจะได้ฝากแม่หมีใส่ให้ดีกว่ามั้ง
ปราสาทสุรินทร์ ก็ยัง กำลังใจอย่างดีนะคะเป็นสิริมงคลนำความเชื่อกันอย่างนั้น
มาแต่เช้าแล้วแหละ
ซึ่งถ้าหากว่าเราจะ
เมื่อวานได้มาแห่ไหม
ทางด้านประตูทางเข้า
เมื่อวานไลฟ์ไปเกือบชั่วโมงหนึ่งไม่ตั้งใจขี้เกียจตัดคลิป
ฝั่งด้านหน้าของวิทยาศูนย์พิธีโรงกลางขณะนี้ขบวนช้างแต่งกายอย่างสง่างาม
ช้าง 36รูป โอ้ยช้าง 36 เชือก
กำลัง
โอ้ยฝนตกอะแวะร้อนละ
เคลื่อนเข้ามายังบริเวณลานอนุสาวรีย์
ใครมามั่งก็ไม่รู้นี่
แล้วก็จะได้
ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์แล้ววันนี้ตัดคลิปเอาเพราะว่าไม่ไหว
ไปยังจุด ที่เป็นจุดตักบาตรนะคะ
ไลฟ์แล้วมันต้องต่อเนื่องมากเลยไง
คือพระเก้าเชือกด้วยกันนะคะ
โอ้ย
พระนั่งบนหลังช้าง
ตอนแรกนึกว่าผู้คนยังไม่เยอะนะคะ
นะคะแล้วก็ จะ เข้าสู่ บริเวณกึ่งกลางระหว่างอัฒจันทร์ทั้งสองฟากนะคะให้ท่านได้
ตักบาตรบนหลังช้างมีสุรินทร์ที่เดียวนะคะในบนโลกนี
ใส่บาตรหรือว่าตักบาตรนะคะ
้
ครับตอนนี้ก็ย้อนไหล
ช้าง 36 เชือกใครมามั่งเนาะ
ฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งตลาด
ทางฝั่งตลาดค่ะ
น้อยนะครับ เราจะยทอยเพื่อที่จะ
ถ้าเห็นควานช้างจะจำช้างได้อยู่
ต่อยาวไปถึง จุดตักบาตรสำหรับนักท่องเที่ยวที่เขาก็คือด้านหน้าไปรษณีย์ชุมชน
แต่ทีนี้มันตาลายแต่เมื่อคืนแล้วแหละ นิดหนึ่งบ่
นะคะที่ทำให้เราได้สัมผัสถึง
ผ่านแล้วแล้วเข้าไปนี่โอ้ยรอพิน 2 เดือนนะยังไม่ได้เลย
ความ เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะการตักบาตรบนหลังช้าง ในเทศกาลเข้าพรรษานะคะเป็นการทำบุญ
หลังช้างบ่อยแล้วทุกวันเสาร์
ซึ่งจะมีเช้าร่วมตักบาตรเช่นกันนะครับให้กับนักท่องเที่ยว
แต่ว่าตักบาตรเข้าพรรษาเนี่ยยังไม่เคยมาร่วมในพิธี
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์ลานหน้าศาลากลางหลังป่าทุกวันเสาร์
ค่ะ
เช่นกันนะครับ
กันนะคะไม่ต้องรีบนะคะ
ข้างหน้าสวย
เดี๋ยวเรา รอนะคะขอความร่วมมือทุกท่านที่ท่านที่ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สุรินทร์คอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ
ก็เป็น มาชมเช่นกันไว้กันเถอะนะฮะ
รู้สึก
เหมือนกันค่ะ
พอได้
ทุกคน
ใจเย็นๆ
มาแบบ
ที่มาได้ร่วม
นะคะ
งาน
ตักบาตรกับช้างช้างจะอยู่บริเวณตรงนี้อีกนานครับ
ในวันเข้าพรรษารู้สึกมันตื่นเต้นกว่าตอนที่ตักบาตรบนหลังช้างไป
ค่ะ เรา จะใส่บาตรหรือว่าตักบาตรนั้นนะคะก็ค่อยๆบรรจงนะคะไม่ต้องรีบเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า
ทุกอาทิตย์มันรู้สึก ฟีลมันต่างกัน เพราะว่าคนคือเยอะกว่าวันธรรมดาไงที่ว่าใส่บาตร
อาจจะให้สิ่งของต่างๆนี่หล่นไปนะคะตอนนี้ช้าง เก้าเชือกนะคะกำลังรอในการที่จะ
เมื่อวานทีมน่ารักเกินปุยมุยมากเลยนะทีมช้างน้อยเต้า
เข้าสู่บริเวณนะคะประจำของท่านประธานในพิธี
ช้างน้อยอะแม่โอ้เมื่อวานไม่รู้ใครเป็นใครมั่ง เมื่อวานน่ารักมาก
เป็นทีมทุกวันเสาร์เลย
ใช่ค่ะ
ช้างมาแวะ
ถือว่ากลุ่ม
อันนี้มาเป็นสาวขอบคุณนะคะคุณจำแก๊งค่ะ
หลบให้ช้างหน่อย เขาใหญ่นะที่ฝนไม่ตกเอ้ยไม่ใช่ไม่ร้อน
สมาชิกของแก๊งด้วยนะคะ
ไม่ร้อนแต่ฝนตกนะคะ
เลยนะฮะโอ้นะฮะ
ก็ทีมทหารก็จะเดินช่วย ถืออาหาร
ขอบคุณทีมงานกกนจังหวัดสุรินทร์ครับท่านสมจิดาจากเอง
นะคะอาหารจะเยอะวันนี้ค่ะ แต่วันนี้เอาเป็นอาหารแห้ง
ก็ ให้มีการไลฟ์สดครับท่านตักบาตรบนหลังช้างตลอดเลย
อันนี้ใครอ่ะ พอใส่เสื้อแล้วจำชื่อไม่ได้ไง
นะครับเดี๋ยว นะครับ
พี่เรา
อันนี้เต้าไหนมาเนี่ย
แล้วก็
นี่โอ้
ถุงเงิน
หลายซุ้มนะครับ
ถุงเงินเมื่อวานก็มาไม่ใช่บ่
มีถือตะกร้าถือปิโต นะครับมีดอกไม้
ตอนเย็นน่ะ ลืมชื่อแล้วอ่ะ ฮะ เออ
ขอบคุณมากนะ
ที่ประกวด งานช้างอ่ะสตัง รูปหล่อลูก <laughs> ตอนที่ว่างานช้างปีที่แล้วมีประกวดแต่งกายอะไรเงี้ยนะสตังเขาก็หล่อ
ขอบคุณมากนะครับบางท่านก็ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับ
น้องสตังเก็บลูกเก็บ เก็บบนสูง
วันนี้ในส่วนของ
แม่ได้แค่นี้
ต้นไผ่ นะครับ
เก็บลูกเก็บอ่ะเก็บอ่ะเก็บอ่ะยื่นไปเลยลูก
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อความจะคุณนะครับช้างชูงวงนิดหนึ่งครับเพื่อความสง่างามโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
เก็บเก็บเก็บลูก ไป จะเยอะกว่าปกติหน่อย
ริน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านพรชัยมุกเจริญพร
นะคะ ช้างนี่มันเป็นของคู่กันกับช่องอาแม่
เลขาธิการสมาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
ขอบคุณ FC ที่รักช้างบ้านอาแม่นะ
นะครับ ท่านจำลองสาท่านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะฮะมาดูต้นเทียน
ช้างเมืองไทยที่ไหนก็น่ารัก แต่ว่า
และจากนี้ไปได้ครับเราน่าจะไปที่บ้านช้างด้วยนะครับ
อาแม่จะมีความผูกพันกับช้างหน่อยเพราะว่าอาแม่เกิดมาก็ได้นั่งช้างเนาะตอน
หรือท่านสสประกรณ์ผู้เจริญพรครับสสคนบ้านเรา
ที่เคยบอกไปบางคลิปว่าเคยนั่งช้างตั้งแต่เด็กอะ
นะครับท่านธัญพรผู้เจริญพรท่านรอง
เอาจริงๆไม่กลัวเลยนะบางคนก็มากลัวก็
ณัฐมนสิริวัฒนวณิชรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
แต่เราก็ต้องศึกษาด้วยนะคะ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งผู้บริหารทั้งหมด
ใส่ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะใส่ชุดคุณฝรั่งคะใส่ชุดทับผ้าไหมสวยมากเลยค่ะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็มา
<laughs> Very handsome Thai sil.
เยอะเลยนะครับ